สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2564 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม เรามาถึงผู้ที่เกิดวันอังคารแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไร การงานได้ 91 นะคะ 91 ในที่นี้ผู้ที่เกิดวันอังคารอาจจะเป็นงานจ็อบงานชั่วคราว หรือว่างานที่ทำจบเป็นครั้งๆกันไปนะคะ งานประจำหรืองานที่ลากยาวๆจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารเองสำหรับใครที่ตกงานอยู่ก็อาจที่จะได้แค่เพียงงานชั่วคราวก่อนนะ ยังไม่ได้งานประจำหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ หรือใครที่ทำงานประจำอยู่ คนที่ทำงานประจำต้องระมัดระวังนะ ระมัดระวัง ความแปรปรวนอารมณ์ของเจ้านายคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในที่นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ถึงจะส่งเสริมสนับสนุนคุณได้นะคะ เพราะว่าเขาเองเขาก็ดูความสามารถของคุณอยู่ ดูการกระตือรือร้นในการทำงานของคุณอยู่ ในที่นี้เขาบอกว่าให้กระตือรือร้นในการทำงานบ้าง อย่าทำงานที่เรียกว่าเลื่อยเฉื่อยแบบอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็นั่งพักอะไรแบบนี้ผู้ใหญ่มองดูคุณอยู่นะคะ ทีนี้สำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าธุรกิจส่วนตัวของคุณตอนนี้ยังคาดหวังอะไรมากนักไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าไปคาดหวังหรือว่าไปตั้งเป้าสูงเกินไป คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่ได้รับ แต่ถ้าคุณปล่อยไปตามธรรมชาติเนี่ยมันจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วมันมีโอกาสที่จะเติบโต มีโอกาสที่จะดีขึ้นมาได้นะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วอยู่ตัวแล้วในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่จะขยับขยายนะคะ ขยับขยายธุรกิจ ก็ต้องเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อย่าทำอะไรที่เรียกว่าตูมเดียวใหญ่ไปเลย มันมีโอกาสที่จะล้ม มีโอกาสที่จะพังได้ด้วยนะคะ ในที่นี้ธุรกิจของคุณยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน เพราะมันเป็นการที่เรียกว่าเพิ่งจะ เปิดประเทศ เพิ่งจะปลดล็อกดาวน์อาจที่จะกำลังรอการฟื้นตัวอยู่นะคะ คนก็ยังไม่ค่อยกล้าเสี่ยงอะไรเท่าไหร่นัก เพราะยังไม่แน่ใจกับเรื่องโควิดเท่าไหร่เลยนะคะ ทีนี้มาดูถึง การเงินบ้างนะคะ การเงินสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารได้ 85 เขาบอกว่าการเงินในที่นี้คุณอาจที่จะทำงานที่เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับองค์กร หรือเข้าไปมีหุ้นส่วน แล้วรายได้ที่ได้จึงได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นักอาจจะมีการที่จะต้องแบ่งจัดสรรปันส่วนเป็นส่วนแบ่งกันขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้น ใช้จ่ายจึงต้องระมัดระวังถ้าเกิดว่าคุณใช้จ่ายที่เรียกว่าเกินตัวคุณมีเกณฑ์ของการเป็นหนี้เป็นสินได้จริงๆแล้วรายได้มีเกณฑ์เข้ามาดีเลยทีเดียวนะแต่ว่าคุณเป็นคนค่อนข้างใช้จ่ายเก่งใช้จ่ายตามอารมณ์รู้สึกอยากได้รู้สึกอยากซื้อคุณก็ซื้อเลยโดยที่ไม่คำนึงหรือว่าไม่แบ่งเงินไม่รู้จักแยกเงินที่จะเก็บนะคะมันก็เลยทำให้คุณมีเกณฑ์ของการที่จะเป็นหนี้เป็นสินได้ด้วยนะคะหรืออาจที่จะเงินชักหน้าไม่ถึงหลังมีโอกาสกู้หนี้ยืมสินนอกระบบได้ มาดูถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะคนโสดในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์จะพบรักกับชาวต่างชาติหรือคนต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปหรือสำหรับบางคนอาจที่จะมีความรักที่เคยเจ็บช้ำมาแล้วยังฝังจิตฝังใจกับเรื่องเดิมๆจึงทำให้คุณเนี่ย ปิดตัวเองยังไม่อยากที่จะสนใจใครยังไม่อยากที่จะมีแฟนในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร แต่สำหรับคนที่มีคนพูดคนคุยนะ สำหรับคนโสดที่ยังมี คนพูดคุยก็ต้องระวังคำพูดคำจาของคุณที่จะทำให้มีโอกาสที่จะเลิกลากันได้นะคะจากคำพูดที่บางทีคุณพูดแรงหรือคุณชอบพูดประชด หรือคุณพูดอะไรที่ไม่รักษาน้ำใจเขาทำให้คู่ครองคุณเขากำลังน้อยอกน้อยใจอยู่แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้ ระวังการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆนะคะใช้คำพูดคำจาแรงๆโดยที่ไม่รักษาน้ำใจซึ่งกันและกันมันจะส่งผลทำให้คู่ครองของคุณตอนนี้ เขาน้อยเนื้อต่ำใจแล้วเก็บไว้เขาไม่แสดงออกระวังการระเบิดอารมณ์ทีเดียวแล้วอาจที่จะแยกย้ายไปคนละทางได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารกันบ้างสุขภาพในที่นี้เขาบอกให้ระวังเกี่ยวกับว่าใครที่อายุ 50 อัพนะคะก็ระวังเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจไขมันอุดตันเส้นเลือดผู้หญิงให้ระวังทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ด้วยนะคะระวังการเป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่อง โชคลาภ เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอังคารโชคลาภจะมาจากเซนส์ของคุณแต่ในที่นี้เขาบอกโชคลาภของคุณเนี่ย ลาภลอยไม่ค่อยมีนะ โชคลาภส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานมากกว่าอาจจะได้รับ การหยิบยื่นงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะที่จะได้มาแบบฟลุกๆแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่อง ลาภลอยมาดามก็มีตัวเลขนำโชคให้นะคะ94838นะคะใครคิดว่าเลขถูกอกถูกใจก็เอาไปซื้อถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่ามาดามให้เป็นวิทยาทานนะคะไม่ได้ว่าเอ้ยเลขฉันต้องออกแน่นอนเพราะว่ามาดามก็ เราต้องเผื่อว่าสำหรับบางคนเนี่ย บุญมากบุญน้อยกับการทำบุญ การเสี่ยงโชคคือขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะคะ ก็จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น ถือว่าเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ